ชึบ ชึบชึบ ชึบไปครับ มาแล้วมาแล้ว
วันนี้มาสำรวจหมายใหม่ครับ
มาแล้วมาแล้ว โอ้โหย
นี้มาต่อสายหน้าแบบ Carolina Rig กันครับ
ไป
คันที่ใช้เป็นคัน Ocean นะครับ เวท สี่ขีดหก นะครับผม ส่วนรอกไดว่าเรฟลอสเบอร์พันนะ
ไปใกล้ๆอีกนะ
แล้วสายก็เป็นสาย พี อี ศูนย์จุดสอง นะครับผม
ตรงนี้ครับผม
สายหน้า สิบสอง ปอนด์ครับ
เป็นสถานที่ใหม่นะผมไม่เคยมานะครับตรงนี้
ตะกั่วสิบกรัมครับ
เป็นหมายใหม่นะ
นี่เป็นหมายใหม่นะครับผมเข้ามาค่อนข้างยากนะ
ลองดู
วิวสวยมากครับผม
ว่าเป็นไง ก็
โดนแล้วนะครับตัวแรก
อุ้ยโดนตึงอยู่
กินแต่ปลาเก๋ามันไม่เอาปลาอื่นปลาสากมันยังไม่ชอบปลาเก๋าเลยอะ
ตึงอยู่ โอเคครับผม น่าจะปลาพันเดิมนะ
ตัว
โอเค
สามตัวแล้วก็
จบแล้วครับผมสนุกดี
แล้วก็ไปแจก
อ้าว
คนรับของก็ดีใจมีความสุข
นี่ไง
ตัวแรกเป็นปลาสีกุนหางเหลืองครับผม
นี่ไง
ปลานี่
มาหาต่อกันดีกว่าครับ
ถ้าถ้าแร่อย่างนี้ก็น่าจะอยู่ที่
ป้า ป้ากวนอย่างนั้นไม่อยากพูดถึงแล้ว
น่าจะอยู่ที่โลละประมาณสักหกสิบบาท
คนประสาท ป้าอะไร
ป้าแกระวังครับ
บอกป้าอะไรของแก
ครับ
คนซื้อของมา ขายนี่คนได้ ขายดีขนาดไหน
แหมรู้สึกจะเฟี้ยวมากเลยนะรู้สึก เบ็ดจะหมุนนะ
มือเจ็บอยู่นะ
วะ
อืม
บอกโอ้โหนี่ไปอีกแล้วเหรอ
โดนละ
แล้วนะครับผมตัวที่สอง
เออเจ็บ บอกจะเหลือละ
มาดูกันครับว่าเป็นปลาอะไรกระชากแปลกๆครับ
<laughs> มาแล้ว มาแล้วอุ้ยตัวเดิม
เออต้องใส่ถังแล้วเดี๋ยวให้ลุงมา
ปลาสีเขียด ปลา
อะไรนะ
สีเสียดนะครับผมปลาสีเสียด
สีเขียด
เนี่ยเหรอ
ตัวเล็กครับ
สีเขียด
ลุงก็เอาไหม
ไม่เอา
อ๋อไปทำไปไปนั่นไป เดี๋ยวพรุ่งนี้นั่งเฝ้า
อุ้ย
เรื่องเดือนมันกินไปตอนไหนนี่เราไม่รู้ตัวเลย
ชาร์จเลยตัวนี้
ไม่รู้สึกตัวเลย
แถวนี้ปลากินดีนะครับผมแต่ตัวไม่ใหญ่ครับ
ปลายังกินดีแต่ไซส์ไม่ใหญ่
นะ
ไม่รู้ไม่รู้สึกตัวเลย
แสดงว่ามันกินเบารู้ป่ะนิดเดียวเนี่ย
ไม่รู้
นี่ขนาดเกี่ยวติดในเบ็ดเยอะแล้วเนาะ
ซิ่งมาแล้ว
อ่านี่ ไซส์
โอ้ขยันได้จริงๆอ้วนอ้วนใส่ถุงนี่มาจะได้ไม่ต้อง
เออไซส์นี้ตลอด
มี
ใส่ชาม
ใส่กระชังมันมันมันไม่ตายใส่ถุงตาย
สีกุนแล้วนะผมปลาสีกุนหางเหลือง เปลี่ยนมุมเหวี่ยงกันบ้างครับ ฝั่งซ้ายบ้างครับผม
อ้าวนี่นะมันกินเลยนะ เฮ้ยได้ปลาใหญ่แล้วเนี่ย
ได้ปลาสายนะ
ได้ ปลาทรายเฮ้ยปลาทราย
ดูนะครับผมตัวที่สี่
อุ้ยผมก็ได้เหมือนกัน
อืม
ได้เหมือนกันแถวนี้เลย
ก็ได้เหมือนกัน เออก็ได้เหมือนกัน
อุ้ยมาแล้ว หุย
อุ้ยนี่
ตัวนี้เป็นปลาข้างทองครับ
เปล่า
ไม่ใช่
อ้าวร่วงผมว่าไม่ได้ต่อแล้วมันกินไปทั้งอันเลย
บ้านผมไม่ค่อยมีนะครับปลาข้างทอง เพิ่งเคยได้ครั้งแรกเหมือนกันครับ
เอาไปขึ้นมาแล้ว ขนาดเซียนอีเซียนเอาขึ้นมายังบอกว่าไม่เอาแล้วนะ
<laughs> ไม่เอาแล้ว
เออบอกว่าถ้าบอกตัวที่สองไม่เอาแล้วนะ เออมันคงไม่มีตัวที่สอง ตัวใหญ่ขนาดนั้น
ตามมากินใกล้ๆเลยครับ
อ้าวอ้าวอะไรเนี่ย อ้าวอ้าว อ้าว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 
อ๋อนี่ได้กับเขาแล้วนะ
ปลาข้างทองนะ
ข้างทองผมชอบกินหัวนี้
น่า
เรามาเปลี่ยนเป็นคันแปดฟุตบ้างครับผม
อืม อืม แล้วจะเกิด
น้ำค่อนข้างตื้นนะครับผม ผมเลยต้องตีไปให้มันไกลขึ้นนะ
ได้ทำแล้วใช่ไหม มันใกล้ๆถนนคนเดินเขาบอกว่ามีถนนคนเดิน
ฮะ น้ำค่อยว่ากัน
คันนี้เป็นคันอาจินะครับผม เอ้ยเป็นคันเอจิสำหรับตีหมึกนะ
อย่าลืมถ่ายรูปมาให้ดูด้วยนะถ้าไปอ่ะ
ผมเคยทำการรีวิวแล้วนะครับผม ใคร
ไป
อยากดูคลิปรีวิวคันนี้นะครับผมในการตกสามารถคลิกมุมบนได้เลยครับผม ตัวรูปตัว ไอ นะครับผม
ไปนานแล้ว
ส่วนรอกที่ผมเลือกใช้นะผมเป็น Daiwa Flame นะผมเบอร์ สองพันห้าร้อย นะครับผมเป็น
มาประจวบ
double hand นะ
สี่วันเองอะ
อันนี้ผมใช้แขนแต่งของโกเมซัสนะครับผม สามารถเก็บสายได้เยอะพอสมควรนะครับผมเหมาะสำหรับ คันตีหมึกยาวๆนะผมที่ตีทำระยะไกลๆนะครับผมต้องจุสายให้เยอะหน่อยนะ ใครอยากให้ผมทำรอกรีวิวรอกตัวนี้ก็บอกกันได้นะครับผม
จริงอะ ไอไอตัวน้อยๆนะพันอะไรที่
อุ้ยอะไรวะ
มีตัวอะไรกระชากมั้ยนะผมกระชากแรงมากนะแต่ที่เดาต้องตัวเล็กแน่นอนนะครับผมไม่ต้องสืบเลย
อุ้ย อะไรสวนปักเลย
ได้ตัวหรือเปล่าอุ้ยอุ้ยอะ
นะ
ได้ได้ได้เนี่ย
ปลาอะไรอะ
โอ้ยตัวแค่นี้
อุ้ยปลาใหญ่อะ
ใหญ่อะไร
โอ้
เอาเอา
ระวังตกทะเล ไป
โอ้ยฝนดังปัก <laughs> กำลังคล้อง
อะไรนะ ไปข้างทองไหมเนี่ยตาลายหมดเลย
ใช่ใช่ปลาข้างทองปลาข้างทองจับไว้ก่อนเด้อ
ปลาเก่งเนี่ย ตกปลาขายเลยนี่
มาต่อกันดีกว่าครับ
เขาซื้อเขาขายนี่
โดนอีกแล้วครับ
อื้อหือ
ไซส์พี่น้องไอ้ตัวเมื่อกี้เลยครับ
อื้อหือตัวขนาด
อ๋อ อ๋อ เออครั้งแรกครั้งที่สองไปเจอคลื่นแบบโอ้โหคลื่นแรงมากแต่ไปคราวนี้ไม่เจอคลื่นเลยนะเงียบกริบเลย
อ้าว
หลุดลงไปป่า
อ๋อฝ่า
ขยะขึ้นขยะเอออยู่ที่นี่เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มามาทำ
มากินอะไรแถวนี้เนี่ย
มากินอยู่ข้างหน้าครับ
ใช่ไหมเราไปมาตอนนั้นโอ้โห
นี่ส่วนใหญ่มีแต่ปลาสีเสียดครับ
ตกสองวัน เก็บหน้าขาไปสองวันคราวที่แล้วเจ็บก้นคราวนี้เจ็บหน้าขาไปสองวัน
วันนี้ก็ได้ปลาพอสมควรครับ ไม่มากไม่น้อยครับ สำหรับหมายใหม่
สนุกแล้วพอ
ถือว่าโอเคครับ พอมีผลงานครับ
กินยาก่อนอย่างเงี้ย สำหรับไฟนี้ สำหรับปีนี้ ต้องพูดกันเป็นปีไป ปีนี้ตกไม่ได้แล้ว
สักทีก่อนกลับครับ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่า
อ้าวโดนอีกแล้ว หาแข่งแล้ว
โดนจนเหนื่อยเลยครับหมายนี้
อ่ะไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่แข่งไก่ ใช่ครับ แต่ว่าไม่ใช่ตัวแบบเมื่อกี้ คนละตัวกัน
ตกจนรู้เลยว่าปลาอะไรเลยนะ
นี่หางเหลือง
หางเหลือง ตกจนรู้ว่าปลาอะไรขึ้นมาเลย
ไม่แน่ ชึบ
กลับแล้วครับ
อ่า
มาดูผลงานรวมๆกันดีกว่าครับ
ชึบ
คุณน้อยดูผลงานด้วยเห็นไหม
ผม
เทียบ
ตัวเล็กๆผมจะคัดปล่อยนะครับผม
ตัวน้อย
อืม
ส่วนตัวใหญ่ผมก็จะเก็บเอาไว้นะครับผม
ๆเดี๋ยวถุงพลาสติกใส่
ฮะ
เดี๋ยวเอา
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ